ครับผมนำนำหามาโดนแล้วนะครับ
อันนี้คือต้องบอกว่า อดีตแชมป์มาหลายสนามแล้ว
หลายปีแล้วมีโอกาสได้พอแล้วนะครับตัวจริงเสียงจริงเสี่ยเบิ้มพันล้านนะครับ
วันนี้มาชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งในสนามแห่งนี้
เสี่ยเบิ้มพันล้านเนาะ
คือเป็นพ่อแก้วฟ้าด้วยกันทั้งหมดใช่ไหมครับ
วันนี้สิจับใส่ช่องในห้อยที่แปดไว้เลยนะครับมื้อนี้
ใช่ครับเป็นลูกแก้วฟ้า
แก้วฟ้านี่เป็นควายเผือกตัวแรกที่หางคู่กับควายดำนะฮะแล้วก็ได้แกรนด์แชมป์
กับ buffaloes Thailand แฟนเพจในห้อยที่แปดเฮานะครับ เจ้าเบิ้มพันล้านนะครับลูก
ในแกรนด์แชมป์
ครับ
เต็มสนามร้อยเอ็ดอยู่นะครับที่เอาไปตายทำ
ชนะได้หมดคือพ่อก็ เป็นควายที่มีลักษณะดีมาก
ครับ เดี๋ยวจะเข้าข้างหน้าพ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะครับ กลับมาแล้ว
พี่น้องไม่ขาดเวทีเลยครับเต็มไปหมดเลย
กับพญากล้วยเพิ่น เห็นกล้องปุ๊บเพิ่น
ครับ
ดีครับพี่น้องดูวันนี้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากคำ
นี่ครับ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย
วิจารณ์ของคณะกรรมการและ
อาหาร
นะครับณวันนี้เลี้ยงควายเงินล้านนั้น
เบิ้งหน้าเบิ้งเขานะครับเบิ้งหน้าเบิ้งเขาคักๆใจลูกแต่ละตัวนี่บ่ต้องห่วงนะครับในสนาม
ไม่ใช่ปล่อยให้กินหญ้าธรรมชาติแล้ว แต่ต้องมี ทุ่งหญ้า
ครับ
ควายเงินล้านนะครับ
มีทุ่งหญ้า
ไม่ต้องรอธรรมชาติไม่ต้องรอฝนไม่ต้องรอฟ้า
ครับ
เตรียม
หญ้าสามเดือนต้องได้สามเดือน
ครับ
ตามกำหนดเวลา
ช่วงนี้เมื่อกี้เห็นไหมครับท่านประธานดอนครับจากเชียงใหม่ขึ้นเวทีหน่อยครับ ประธานดอนครับเชิญบนเวทีหน่อยครับมาพบปะกับพี่น้องชาวอีสานหน่อยฐานะที่เป็นตัวแทนของคนภาคเหนือ
สวยแล้วนะครับทีมงานเบิ่มพันล้านเฮานะครับ
ครับ
เอาควายมาร่วม
ผมดีใจผมดีใจมาก
ไม่ต้องการรางวัล
ครับ
แต่อยากให้รู้ว่านะ
ครับ
ทีมงานกำลังพักกินข้าวอยู่นะครับพี่น้องสนใจก็ลอง
แล้วก็อีกสองท่านที่ มาก็คือพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงกมลฟางควายงามเมืองเชียงใหม่
โทรหาเพิ่นเบิ่งนะครับ ผมพี่ป่า
อ๋อ กำลังฟัง
พ่อเลี้ยงปอง
ครับ
กับแม่เลี้ยง
ครับผมมาแล้วนะครับพี่ป่าไอ้สวัสดีครับ
ที่นา นะครับ อ่ะเชิญครับประธาน
น้ำเชื่อชุดเท่าใดอ้ายนี่
ขออนุญาตนะครับ
เชิญครับ
ชุดละพัน
ลูกผสมฟันน้ำนมเพศเมีย
หนึ่งพันบาท
ขออนุญาตเข้าที่พักคอยควายเลยครับ
ชุดละหมื่น ฟังบ่ผิดนะครับชุดละหมื่นเบิ่มพันล้าน
ตอนนี้เลยนะฮะเหลือเวลา
หมื่น
ตอนนี้ครับ
อีกห้านาที
หนึ่งได้จักหลอดได้
ลูกผสมฟันน้ำนมเพศเมียครับ
หมื่นหนึ่งได้จักหลอดครับ
ครับ
อีกห้านาทีจะเข้าสนามประกวดเลยนะครับ
สิบแถมสองเนาะ ครับผมชุดละหมื่นบาทนะครับ
ถ้าไม่มาถือว่าสละสิทธิ์
ครับผมฟัง
ถ้าไม่มาถือว่าสละสิทธิ์ขอบคุณครับ
ที่แรกผมฟังผิดผมเห็นยกเลขหนึ่งขึ้นนะครับ
ขอบคุณมากครับจอห์นควายไทย
ชุดละหมื่นบาท
ชัดเจนมากประชาสัมพันธ์
สนใจเบอร์ใดไอ้เบอร์
มาเอาใบอนุญาต
ศูนย์แปดหนึ่ง
เอาควายกลับครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสามสาม
นายนัทชี
แปดสามสาม
ศูนย์สามห้าแปด
สะพังเงินครับจาก
ศูนย์สามห้าแปดนะครับขอบคุณหลายๆนะครับน้ำเชื้อชุดละหมื่นนะครับพี่น้องฟังว่าผิดครับ
อำเภอเพ็ญอุดรธานี แล้วก็อีกท่านหนึ่ง นายสำเนาชื่อ
ผม
ดอนจอยจากนครสวรรค์
เสี่ยเบิ้มพันล้านนะครับ
มารับใบเคลื่อนย้ายไปกับที่บนเวทีเลยตอนนี้
สิบหลอดแถม แถมสองนะครับหนึ่งหมื่นบาท
อ้าว ท่านประธานดอนครับช่วยแนะนำตัวเองหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหนมาเพราะสาเหตุอะไรครับเรียนเชิญครับ
ถามให้แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องสนใจก็เก็บใส่ถังไว้นะครับ รับรองว่าลูกออกมาคันว่าเบิ้มพันล้านนี่แถวตลาดร้อยเอ็ดนี่ทองกันราคาแสนเทินนะครับ
ครับผม ในนามของ ประธานกลุ่มผู้เลี้ยงและพัฒนาควายล้านนาครับ
ผม ตกหลอดละพันนะครับตกหลอดละพันครับผม
ก็ เป็นกลุ่มใหม่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมเห็นในตลาดซื้อขายโคกระเบือเพิ่นเสีย
ขอเชิญผู้อำนวยการมานิตครับสุขสมบัติครับผู้อำนวยการรอพสตสามัคคีครับเป็นผู้มอบรางวัลครับ
บอกว่าลูกเบิ่มหลายลูกเบิ่มหลายนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อคลิปนี้ไว้ท้ายคลิปนะครับที่พ่อแม่พี่น้องในตลาด
เรียนเชิญท่านนั่งเลยครับ อ่ะต่อไปลูกผสม
มักที่บอกว่าลูกเบิ่มพันล้านนี่คือโตจริงนะครับโตจริงเบิ่มพันล้านเฮา
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ลูกผสมฟันน้ำนมเพศเมีย กรุณาเข้ามาที่พักคอยควายครับ
ด่วนเลยนะครับด่วนเลยครับ อ่ะตอนนี้ผมจะรบกวน
อย่าเบิ่มพันล้านนะครับ
ในช่วงรอครับพี่น้องจะได้พบปะกับแนวคิดของภาคเอกชน เรื่องของการที่จะ